ดินเนอร์พรรคร่วมปาร์คนายเลิศคึกคักแกนนำทยอยรวมตัวก่อนร่วมรับประทานอาหารเย็นธรรมนัสปล่อยมุกขอให้เจ้าภาพจงเจริญบิ๊กป้อมบิ๊กป๊อดติดภารกิจขุนคลังพิชัยเข้าร่วมเป็นครั้งแรกคาดชี้แจงสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจของรัฐบาล เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านปาร์คนายเลิศตั้งแต่เวลา 16:45 น.นายอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากพรรคพลังประชารัฐเดินทางมาถึงเป็นคนแรกตามมาด้วยนายวิสุทธิ์ชัยณรุณประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลวิปรัฐบาล ตามมาด้วยนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและนายเอกนัฏพร้อมพันธ์ในฐานะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเดินทางถึง ทั้งนี้นางสาวพิมพัทราเปิดเผยว่านายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติติดภารกิจเดินทางไปประเทศซาอุดีอาระเบีย จึงไม่ได้เดินทางมาร่วมตามคำเชิญจากนั้นนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เดินทางมาสมทบ ต่อมานายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคและพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชาติเดินทางถึงตามมาด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมาพร้อมกับนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคและนายภราดรปริศนานันทกุลรองหัวหน้าพรรค จากนั้นเวลาประมาณ 17:34 น.นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดินทางมาพร้อมกับนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคตามมาด้วยนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนา จนกระทั่งเวลา 17:35 นักเรียนอาจารย์ธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเจ้าภาพเดินทางมาถึงด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส โดยกล่าวกับสื่อมวลชนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสว่าวันนี้เป็นเจ้าภาพ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ไม่ได้เดินทางมาร่วมในวันเดียวกันนี้แต่ได้ฝากให้ดูแลพรรคร่วมรัฐบาลและพลเอกประวิตรได้แสดงเจตนารมณ์ตั้งแต่ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วว่า ในกรณีที่งานหรือการพบปะกันได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคและตนในฐานะเลขาธิการพรรค เป็นผู้ทำหน้าที่แทนและวันเดียวกันนี้พลตำรวจเอกพัชรวาทไม่สบายป่วยไม่ได้มาร่วมงานในวันเดียวกันนี้ก็คงเหลือแต่ตนนายสันติพร้อมพัฒน์รองหัวหน้าพรรคและนายอรรถกรเป็นเจ้าภาพ จากนั้นนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เดินทางมาถึง ซึ่งการเข้าร่วมดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลครั้งนี้ของนายพิชัยถือเป็นครั้งแรกหลังเข้ารับตำแหน่งขุนคลังคาดว่าจะได้มีการชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์และภาวะทางด้านเศรษฐกิจในภาพรวม นอกจากนี้ยังมีนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเดินทางมาด้วย ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงบ้านปาร์คนายเลิศเมื่อเวลา 18:07 น.โดยมีเล็กนภาพรโพธิรัตนังกูลประธานบริหารบริษัทสมบัติเลิศจำกัดบริษัท นายเลิศปาร์คดีเวลลอปเมนต์จำกัดและบริษัทนายเลิศเอ็ดดูเคชั่นจำกัดในกลุ่มบริษัทนายเลิศ ให้การต้อนรับเช่นเดียวกับบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลพร้อมใจกันเดินทางมาต้อนรับนายกรัฐมนตรี โดยก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางถึงทั้งหมดได้ไปเดินชมสวนภายในบริเวณบ้านปาร์คนายเลิศ ทั้งนี้รถยนต์นำแกนนำมาลงที่บริเวณสระบัวภายในร้านอาหาร จากนั้นทั้งหมดทยอยขึ้นไปรวมตัวกันที่เรือนรับรองก่อนจะเดินมาพร้อมกันเพื่อเดินไปยังห้องจัดเลี้ยงกลาสเฮาส์เพื่อให้ช่างภาพและสื่อมวลชนได้บันทึกภาพ